ส่วนคนนี้นะคะก็น่าอิจฉาจริง ๆค่ะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่นั่นเองสำหรับช่วงสิ้นปีที่ผ่านมากับรถสปอร์ตคันหรูปอร์เช่นั่นเอง
ครับ อืม
ที่เป็นของขวัญส่งท้ายปีใช่แล้วค่ะ
อ่าเคแมน ครับ
ซึ่งงานนี้นะคะ นอกจากเจ้าตัวเนี่ยนะคะจะออกมาเผยถึงความประทับใจแล้วเนี่ยยังออกมาตอบปัดกับกระแสข่าวที่ว่าเป็นสาวใหม่จอมเหวี่ยงอีกด้วยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะคนนี้นะคะก็ไปเปิดตัวด้วยลุคสุดมั่นค่ะ โชว์แผ่นหลังสุดเซ็กซี่กันเลยนะคะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่คนนี้สวยใสไม่แพ้กันค่ะ
เออ
ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์งานเดียวกันกับสาวชมพู่อารยานั่นเองค่ะ ที่นอกจากจะไปยินดีกับงานชิ้นใหม่ของตัวเองแล้วนะคะ ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่ 2 ค่ะ ยังยิ้มไม่หุบเมื่อถามถึงเรื่องรถสปอร์ตคันหรูนะคะ สีขาวปอร์เช่เคแมนนั่นเองค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดที่คุณแม่หมวยนะคะ มอบให้ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะว่าคุณแม่เขามอบให้เนื่องในโอกาสอะไร
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ก็เซอร์ไพรส์จริง ๆนะคะ แต่เจ้าตัวก็เผยว่าเป็นผลพวงมาจากลูกอ้อนของเจ้าตัวเองนั่นแหละที่ถึงได้รถคันนี้มาค่ะ
ครับ
งานนี้นะคะ สาวใหม่ก็เห่อแบบไม่ปล่อย พวงมาลัยแบบขับช้าๆเช้าๆทั้งเย็นขับทุกวันไม่ต้องมีคนขับรถเลย
อืม โอ้โห
ขับไปเอง
ล้าง ล้างด้วยล้างด้วยครับ
อันนี้คงจะไม่ <laughs> แต่มีเรื่องดีก็ต้องมีเรื่องร้ายละค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นใหม่จอมเหวี่ยงค่ะ ที่ไปมีปัญหากับเอ็กซ์ตร้าในกองโฆษณากันบ้างล่ะ ไม่ยอมให้ทีมงานในกองเนี่ยถ่ายรูปกับเจ้าตัวบ้างนะคะ เจอแบบนี้นะคะ สาวใหม่ก็ยังยิ้มสู้ตอบปัดว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ไม่มีนะคะที่ไปเหวี่ยงเอ็กซ์ต้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าขอถ่ายรูปนี่คือให้ถ่ายได้ไหมคะในกองเดียวกัน
คือถ่ายปกติหรือเปล่า
แน่นอนค่ะแน่นอน ถ่ายอยู่แล้วไม่แต่หนูไม่กล้าถ้าหนูเหวี่ยงไปหนูก็โดนผู้จัดการตีก่อนอ้อนไง
น้องชดา ก็สำอางดีออก
จริงๆคือเราอยากได้อยู่แล้ว
<laughs> ก็อ้อนค่ะแต่ไม่คิดว่าคุณแม่จะให้ค่ะก็คือ
อยากได้รุ่นนี้สีนี้เลยใช่ไหมคะ
ที่จริงอยากได้เยอะกว่านี้ใหญ่กว่านี้เผลอมาก <laughs> ก็ได้ขับค่ะขับให้น้องหมานั่งให้คุณน้าคุณแม่คือเสร็จปุ๊บก็คือต้องเจิมให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ขับก่อนคุณแม่บอกคุณแม่ไม่กล้าลูกอะไรเงี้ยก็ให้แม่ถอยเข้าถอยออกอยู่ในซอยไปก่อนเลยบอกแม่ต้องเจิมก่อนนะใช่แล้วก็แบบตามพ่อมา